จากวงในปมพระเอกดังด่า แท้จริงแล้วพูดแบบนี้กลายเป็นประเด็นที่สังคมพูดถึงเป็นอย่างมากสำหรับประเด็นของนักข่าวสาวหมิวทีวีพูลที่ออกมาร่ำไห้เล่าถึงเหตุการณ์ที่ถูกพระเอกดังด่า กลางลานจอดรถถึง2ครั้งทำเอาเจ้าตัวสตันและร่ำไห้ออกมาเลยทีเดียว โดยโลกออนไลน์ต่างวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ล่าสุดโลกออนไลน์ต่างแชร์หลักฐานที่ชาวเน็ตรายหนึ่งออกมาโพสต์ว่าเรื่องนักข่าวสาวอัดคลิปร่ำไห้บอกช็อกพอเจอพระเอกหนุ่มชื่อดังด่าคำว่าเหี้ยกลางลานจอดรถล่าสุดคดีพลิกค่ะเพราะรุ่นน้องที่ไปถามกับทีมผู้จัดการของพระเอกมายืนยันเขาพูดไปว่าของเพียบนะเพราะนักข่าวถือของพลุงพลังยังงงอยู่ว่าตอนแรกขอถ่ายรูปแต่ก็ไม่เห็นเข้ามาถ่ายเราทวิตตามที่ได้ฟังมาทุกคนอาจจะคิดว่าทีมพยายามปกป้องพระเอกแต่แหล่งข่าวคนนี้ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแถมย้ำว่าพระเอกจะไปพูดอย่างนั้นให้เสียเรื่องทำไมอยู่วงการมาก็นานแล้วแถมตอนนี้ยิ่งไม่อยากเป็นข่าวอยากให้กระแสจบเร็วๆด้วยซ้ำหากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ